สวัสดีครับ วันนี้ผมอนุพงศ์ จิโนนะครับ จะมาแก๋งผักกาดใส่หมูนะครับ มาดูนะครับ ตี้เฮาจะใส่เข้าไปนะครับ มีป๋าฮ้า กระเทียม หอมแดง พริก จะไคร้ ผงชูรส รสดี มะแข่น ข่า เกลือนะครับ ใบมะกรูด จะขาดบ่ได้ก็จิ๊นหมูนะครับ แล้วเฮาก็มารวมนะครับ แล้วเฮาก็มาตำนะครับ อย่างแรกก็กระเทียมเลยนะครับ ใส่เข้าไป <coughs> เกลือเลยนะครับ ใส่ไป หอมแดงนะครับ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็พริกนะครับ ข่า มะแข่น เฮาจะแก๋งผักกาดคล้ายๆ แก๋งอ่อมเลยนะครับ สูตรใหม่นะครับ ลำนะครับ สูตรเฮานี่อย่าไปคั่วเอานะครับ จะไคร้นะครับ นะครับ แล้วเฮาก็มาตำๆ ครับ หื้อมันเข้ากั๋นนะครับ สูตรเฮาจะบ่เหมือนคนอื่นนะครับ คือว่าสูตรเฮาจะเหมือนแก๋งอ่อมนะครับ ของเฮานี่จะเอาหมูไปคั่วก่อนนะครับ ตำหื้อมันละเอียดนะครับ แล้วก็เอาไปคั่วครับ ครับ ตำละเอียดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เฮาก็จะนำไปคั่วนะครับ ตั้งหม้อไว้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยเลยนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ รอมันฮ้อนสักกำนึ่งครับ โอเคนะครับ ฮ้อนแล้วครับ ตักพริกแกงตี้เฮาตำไว้นะครับ ตะกี้ครับ ใส่ลงไปนะครับ เฮาจะได้คั่ว มันจะเป๋นสูตรใหม่นะครับ แก๋งผักกาดตี้ลำตี้สุดเลยนะครับ แล้วก็หอมครับ มันจะเยียะหื้อบ่คาวครับ โอเคครับ คั่วหื้อได้ตี้นะครับ หื้อมันหอมหอม โอเคครับ ใก้ละ ใก้สุกแล้วครับ แล้วก็เฮาก็ใส่ฮ้าลงไปเลยนะครับ นะครับ ใส่ฮ้าลงไป มันจะได้หอมนะครับ ครับ โอเคครับ คนให้มันเข้ากั๋นครับ โอเคครับ ถ้ามีกลิ่นหอมออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เหลืองๆ แล้วก็โอเคครับ แล้วก็นำหมูนะครับ หมูตี้เฮาหั่นไว้นะครับ นี่ครับ เอามาใส่เลยนะครับ นี่ ใส่หม้อเลยครับ คนๆ เข้าไปครับ คนหื้อมันสุก ก๋ำลังพอดี แล้วก็เอาน้ำใส่ไปนะครับ โอเคนะครับ สุกก๋ำลังพอดีแล้วนะครับ แล้วเฮาก็นำน้ำมาใส่ครับ เทใส่เลยนะครับ นี่แหละ ควันปุ๊บเลย นะครับ หอ มกรุบนะครับ หอมหวาน ปรุงรสในผงชูรสนะครับ โอเค ใส่นักใส่หลายนะครับ โอเค รสดีนะครับ โอเค ครับ ตามด้วยพระเอกของเราคือผักกาดครับ นี่เลยครับ ใส่ลงไปครับ ลงไปครับ นะครับ ครับ ลงนะครับ โกนไปครับ รอมันสุกสักกำครับ ใส่ใบมะกรูดไปครับ ให้มันหอมครับ ใบมะกรูดนะครับ มันจะได้หอม โอเคครับ แล้วก็รอมันสุกก็กิ๋นได้แล้วนะครับ ครับ ก็จบไปนะครับ คลิปนี้ครับ ฝากกดไลก์ กดติดตามช่องอนุพงศ์ จิโนด้วยนะครับ สวัสดีครับ